ทาง TikTok แอปพลิเคชันวิดีโอยอดนิยมในเครือบริษัท ByteDance จากประเทศจีนครับ ได้ตั้งเป้าใช้ประโยชน์จากผู้ใช้งานชาวอเมริกันมากกว่า 150 ล้านรายบน TikTok และเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางด้านคลิปวิดีโอจากแพลตฟอร์ม ในการรุกเข้าสู่ตลาดอีคอมเมิร์ซของสหรัฐครับ ทาง TikTok ได้เปิดเผยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าจะเปิดบริการ TikTok Shop บนแอปพลิเคชันของ TikTok ในสหรัฐ หลังจากที่ให้บริการอยู่แล้วในภูมิภาคเอเชียและอื่น ๆ ทั่วโลก เพื่อสร้างช่องทางการหารายได้ที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะครับ เนื่องจากรายได้ส่วนใหญ่ปัจจุบันนั้นมาจากการขายโฆษณา สำหรับบริการ TikTok Shop นั้นจะนำเสนอวิดีโอโฆษณาสินค้าที่เหมาะสมสำหรับผู้ใช้งาน และอนุญาตให้ผู้ที่เข้าใช้งานนั้น สามารถที่จะซื้อสินค้าผ่านทางวิดีโอโฆษณาได้โดยตรงนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการ TikTok Shop มีฟังก์ชัน Live Stream ให้บรรดาพ่อค้าแม่ขายสามารถที่จะโปรโมทและก็จำหน่ายสินค้าได้จากการไลฟ์สดเลยครับ สำนักข่าวนิเคอิเอเชียได้รายงานว่าทางสหรัฐอเมริกานั้นคุมเข้มเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซจากประเทศจีนมากขึ้นนะครับ เนื่องจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับการโอนย้ายข้อมูลผู้ใช้งานชาวอเมริกันไปยังประเทศจีน รวมไปถึงอาจมีการเผยแพร่ข้อมูลเท็จ โดยรัฐมอนทานาของสหรัฐนั้นได้ออกกฎหมายห้ามใช้ TikTok ภายในรัฐตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ตามทาง TikTok ยังคงยืนยันนะครับว่าข้อมูลของผู้ใช้งานชาวอเมริกันนั้น จะถูกเก็บไว้เพียงแค่ในสหรัฐเท่านั้น ในส่วนของข้อมูลเก่าอยู่ในขั้นตอนของการลบทิ้งครับ